สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม LonaRPG หลังจากที่ผมจัดการธุระทุกอย่างที่มีในโบสถ์แห่งนี้จนเสร็จสิ้น ผมตัดสินใจเดินทางกลับไปที่เมืองโนเอลอีกครั้งเพื่อตรวจสอบว่ายังมีอะไรอีกไหมที่ผมสามารถทำได้ เกมจะขึ้นแจ้งว่าที่หลังร้านโรงเตี๊ยม The Burning Crack มีใครบางคนอยากจะคุยกับตัวเราเป็นพิเศษ ซึ่งคนคนนั้นก็คือเซซิลี่ เธอกำลังฝึกซ้อมต่อสู้กับหุ่นจำลองด้านหลังโรงเตี๊ยม The Burning Crack หากเราคุยกับเธอ เธอจะบอกกับเราว่า เธอรู้สึกเสียใจอยู่เสมอที่ต้องมอบหมายงานอันตรายให้กับเรา แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องจำเป็น เธอไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ ซึ่งตัวของเราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงเราก็ได้เงินอยู่ดีนะ แต่ถึงแบบนั้นดูเหมือนว่าเซซิลี่จะมีบางอย่างที่อยากจะบอกกับเราเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถพูดออกมาได้ในตอนนี้ การสนทนาครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกผิดในใจของเซซิลี่เสียมากกว่า แสดงว่าในเมืองโนเอลแห่งนี้ก็คงจะไม่มีธุระอะไรให้เราทำอีกต่อไป ผมก็เลยเดินทางไปหาอะไรทำในป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดที่อยู่ทางด้านตะวันออกของเมืองโนเอลทำให้ผมคิดได้ว่าป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดยังมีอีกหลายงานที่ผมยังไม่ได้เริ่มทำ งั้นก็เริ่มกันที่งานแรกกำจัดความชั่วร้ายของหลุมศพข้างหมู่บ้าน รายละเอียดของภารกิจก็คือกำจัดใครก็ตามที่เข้าไปสถานที่แห่งนั้นยามวิกาลเป็นภารกิจส่งตรงจากองค์กรของศาสนาที่มีค่าตอบแทนถึงสองเหรียญทองแดงใหญ่ ส่วนจุดหมายปลายทางของภารกิจอยู่ไม่ห่างจากป้อมปราการพิฆาตโจรสลัด สถานที่แห่งนี้นอกจากมีคนขององค์กรศาสนาแล้ว ก็ยังมีเหล่าคนตายที่ไม่ยอมตายเพ่นพ่านกันอยู่เต็มไปหมด ในขณะที่ผมกำลังสำรวจก็ได้พบกับหนึ่งตัวตนที่ดูน่าอันตรายและน่าสงสัยเป็นอย่างมาก หากเราลองคุยกับเขาดู เขาจะหันมามองเราด้วยความเงียบอย่างน่าสยดสยอง จนตัวเราจะต้องข่มความกลัวของเราไว้ด้วยการข่มขู่เขาว่าเรานั้นไม่ได้กลัวเขาหรอก บางสิ่งบางอย่างจึงถามกลับมาว่าจริงเหรอ ซึ่งตัวเราจะตกใจมากที่สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้กลับพูดได้ ตัวของเราจึงเริ่มที่จะเจรจากับเขาแทนด้วยการถามว่าเขาใช่สิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่ถูกตามล่าจากทางสมาคมนักผจญภัยหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างตรงหน้าของเราจะไม่พอใจเป็นอย่างมากที่กล่าวหาว่าเขาคือความชั่วร้าย ซึ่งถ้าหากเราเน้นย้ำว่าใช่เขานั่นแหละชั่วร้าย บางสิ่งบางอย่างจึงเริ่มถามกลับว่าทำไมมองว่าการกระทำของเขานั้นคือความชั่วร้าย ทั้งๆที่เขาทุ่มแรงกายแรงใจทำให้โลกนั้นดีขึ้นอย่างที่เขาต้องการ และตัวของเราจะบอกกับเขาตรงๆว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันรบกวนคนที่อยู่รอบๆนี้ แถมชาวบ้านต่างหวาดกลัวเขาและก็คิดว่าเขาเนี่ยคือวิญญาณชั่วร้ายอีกต่างหาก หลังจากที่สิ้นสุดคำพูดของเราบางสิ่งบางอย่างนั้นกรีดร้องด้วยความโมโหสุดขีดพร้อมกับบอกว่าตัวเขาไม่ใช่ความชั่วร้ายสักหน่อย เขาคือความชอบธรรม เขาคือความยุติธรรมต่างหาก และเพื่อแสดงเจตจำนงของการพิพากษา เขาจะให้โอกาสเรานั้นเอาชีวิตรอดจากเขาให้ได้สามสิบวิ หากทำได้เขาจะฟังคำขอของเราหลังจากสิ้นเสียงข้อเสนอของเขาซากศพมากมายก็ผุดขึ้นมาปิดทางออกจากสถานที่แห่งนี้ ก่อนที่เขาจะเงื้อเคียวออกมาพร้อมกับตะโกนว่าตายซะ เอาเข้าจริงๆเมื่อเริ่มการต่อสู้ผมไม่รู้ว่าเขานั้นทรงพลังแค่ไหนรู้แต่เพียงว่าผมต้องหนีอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะเอาชีวิตรอดจากเขาได้เพราะหากสังเกตดีๆตอนแรกผมมีเลือดอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแต่การโจมตีเพียงครั้งเดียวของเขาก็ทำให้ผมนั้นสูญเสียเลือดไปถึงหนึ่งร้อยหน่วยบอกตามตรงว่าตกใจมากๆจนปั๊มยารัวๆแบบไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับและพยายามวิ่งหนีตายสุดชีวิตแต่นอกจากการโจมตีระยะไกลที่รุนแรงเป็นอย่างมากการโจมตีระยะไกลของเขานั้นก็ทำให้ผมสูญเสีย stamina ถึงขั้นติดลบกันเลยรวมไปถึงต้องพยายามเอาชีวิตรอดจากเหล่า undead ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยเช่นกันจนกระทั่งผมกระเสือกกระสนได้ครบสามสิบวิตามที่เขาบอกสิ่งมีชีวิตลึกลับจะกล่าวชื่นชมในความสามารถของเราก่อนจะจากไปอย่างที่เขารับปากเอาไว้อย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ผมกลับมารายงานความสำเร็จของภารกิจในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายในสุสานแม้ว่าตัวของเราจะไม่แน่ใจว่ามันสำเร็จจริงๆหรือเปล่าแต่การรายงานจากนักบวชที่ประจำการอยู่ที่นั่นก็บอกอย่างชัดเจนว่าหลังจากที่เราเข้าไปจัดการเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสงบลงตามลำดับจากนั้นผมก็เดินไปที่กระดาน quest มองหาภารกิจลำดับถัดไปก็คือภารกิจกวาดล้างพวก The Deep One ซึ่งเอาเข้าจริงๆพวกเขาก็คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลานั่นแหละเพียงแต่ว่าพวกเขาสูญเสียสติและอาศัยอยู่ในบริเวณนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับนักผจญภัยหรือคนที่สัญจรไปมาพูดง่ายๆก็คืองานล่า monster และเก็บหลักฐานมาส่งให้พนักงานกิลด์เพื่อยืนยันความสำเร็จและอยากจะทำซ้ำเท่าไหร่ก็ได้ เนื่องจากงานมันไม่น่าสนใจผมก็เลยไปหาภารกิจอื่นทำนั่นก็คือถ้ำออกในใบภารกิจจะเขียนรายละเอียดเอาไว้ว่าตามล่าสังหาร Orc Shaman หนึ่งตัวและนำหัวกลับมาเป็นหลักฐานความสำเร็จของภารกิจแม้จะดูเป็นภารกิจที่ยากเกินกว่าค่าแรงเหรียญทองแดงใหญ่สามเหรียญแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำ สำรวจเข้าไปในถ้ำออกที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรไปจากถ้ำก๊อบบินตามปกติมีกับดักมากมายมีความมืดไร่ล้อมและมีพวกก๊อบบินหรือพวกออกนั้นซุ่มโจมตีเราจากความมืดตลอดเวลาหากตัวละครของผมเลเวลไม่เกินสิบยังไงก็ไม่รอดในสถานการณ์หรือภารกิจนี้แน่ๆสิ่งที่เติบโตไม่ใช่แค่เลเวลของตัวละครแต่รวมไปถึงกลยุทธ์ในการต่อสู้ของผมเองก็เติบโตเช่นกันทันทีที่เกมแจ้งเตือนว่ามีก๊อบบินมากมายอยู่บริเวณหน้าถ้ำ ผมจะรีบจัดการศัตรูตรงหน้าและรีบไปที่ทางออกของประตูเพื่อใช้เวลาที่เหลืออยู่วางกับดักแทนการต่อสู้ตรงๆกับพวกก๊อบบินที่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้า ดูๆไปแล้วก็ดูเป็นกลยุทธ์ที่โง่ๆนะแต่มีประสิทธิภาพมากเลยล่ะบริเวณด้านในสุดของถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยก๊อบบินมากมายออกและก๊อบบิน shaman หนึ่งตัวที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าเผ่าของที่นี่ ในครั้งนี้การวางกับดักดูจะเป็นไปไม่ได้เลยจึงทำได้เพียงแค่สร้างสถานการณ์ให้เราต่อสู้โดยที่ไม่โดนพวกมันรุมมากเกินไปเพราะในท้ายที่สุดแล้วก๊อบบินมันก็ยังคงเป็นก๊อบบินพวกมันสนใจกินสืบพันธุ์และเห็นแก่ตัวเป็นสัดส่วนใหญ่เมื่อประชากรก๊อบบินในถ้ำลดน้อยลงก๊อบบิน shaman ที่เป็นหัวหน้าของที่นี่อ่อนแอซะยิ่งกว่าก๊อบบินทั่วๆไปซะอีกเพราะตราบใดที่มันยังโดนโจมตีอยู่มันจะไม่สามารถร่ายเวทได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว กลับมาที่ป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดอีกครั้งรายงานความสำเร็จของภารกิจนำหัวของก๊อบบินชาแมนส่งให้กับเจ้าหน้าที่กิลด์เพื่อยืนยันความสำเร็จและรับเงินรางวัลตามที่เราควรจะได้และงานต่อไปที่จะทำก็คือข้อความจากเซนติเนลทางตอนเหนือรายละเอียดของภารกิจก็คือไปค้นหาสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมเซนติเนลทางตอนเหนือถึงไม่ติดต่อสื่อสารกลับมาสักที และทันทีที่ผมเดินทางไปถึงเซนติเนลทางตอนเหนือก็ได้พบกับร่องรอยการต่อสู้ที่แสนจะโหดร้ายร่างไร้วิญญาณของมนุษย์และเหล่าก๊อบบินมากมายถูกกองระเกะระกะไปทั่วบริเวณแต่การที่ยังเหลือก๊อบบินเดินไปเดินมาในสถานที่แห่งนี้ก็แปลว่าการต่อสู้ที่ดูจะดุเดือดมากในสถานที่แห่งนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของมนุษย์ที่เป็นผู้อพยพตัวของเราจะไล่สำรวจร่างไร้วิญญาณต่างๆมากมายและได้พบกับจดหมายที่จะต้องนำไปส่งให้กับป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดในขณะที่เราค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมก็ได้ปรากฏกลุ่มผู้รอดชีวิตสองคนเดินเข้ามาถามเราเฉยๆว่าเรามาทำอะไรที่นี่แต่นั่นไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบแต่คือการเปิดโอกาสให้เพื่อนเขานั้นมีเวลาพิจารณาตัวเราอย่างถี่ถ้วนจนรู้ว่าตัวของเรานั้นเป็นผู้หญิงที่เดินทางมาที่นี่เพียงลำพังเท่านั้นจากนั้นพวกเขาจะให้สัญญาณในการเข้าจู่โจมเราด้วยการจับล็อกแขนล็อกขาและพยายามทำในสิ่งที่พวกเขานั้นต้องการส่วนคำเตือนของเราที่พยายามจะบอกพวกเขาว่ามันมีก๊อบบินอยู่แถวนี้ก็กลายเป็นแค่คำโกหกเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้เฉยๆชายพเนจรสองคนยังคงพยายามทำสิ่งที่เขาต้องการต่อไปรู้ตัวอีกทีมีก๊อบบินมากมายรวมไปถึงออกปิดล้อมทางเข้าออกสถานที่แห่งนี้เต็มไปหมดและในสถานการณ์ที่สิ้นหวังอย่างสุดขีดสิ่งมีชีวิตลึกลับดำมืดบางอย่างปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับประกาศกร้าวว่าเขาคือความยุติธรรมมาจากสวงสวรรค์หากไม่ใช่คนชั่วก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวเขาเพราะเขาคือความยุติธรรมทำให้ทุกคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานนั้นต่างอึ้งนิ่งเงียบในสถานการณ์ที่น่าสับสนและแปลกประหลาดไปหมดแต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนความคิดของผู้อพยพสองคนนี้ได้ที่มองสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ไม่ต่างอะไรจากปีศาจอีกหนึ่งตัวที่ปรากฏขึ้นและบางสิ่งบางอย่างที่เรียกตัวเองว่าความยุติธรรมจะไม่พอใจมากๆเขาจะกรีดร้องซ้ำๆไปมาว่าเขานั้นไม่ชั่วร้าย จากนั้นเกมจะแจ้งเตือนเจตจำนงให้กับเราว่าหนีออกไปจากที่นี่กลับไปที่ป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดและแจ้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ กลับมาที่ป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดและรายงานสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นพนักงานกิลด์จะมอบเงินรางวัลให้กับเราตามที่สัญญากันเอาไว้ และเมื่อผมย่างก้าวออกไปจากโรงเตี๊ยมป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดก็ดูเหมือนว่าจะมีภารกิจบางอย่างรอให้ผมเข้าไปทำอยู่ข้างในส่วนผู้ว่าจ้างนั้นก็คือตัวตนปริศนาที่ดูเหมือนจะมีพลังชั่วร้ายที่แสนจะคุ้นหน้าคุ้นตากำลังนั่งเนียนๆอยู่ในโรงเตี๊ยมและเมื่อเราลองพูดคุยกับเขาดูเขาจะบอกกับเราว่าเขากำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่ที่รูปร่างเหมือนกับเราเลยแตกต่างกันที่หน้าอกใหญ่แบบเบิ่มๆและตัวสีฟ้า และถ้าหากเราถามว่าเขาคือใคร เขาจะบอกกับเราว่าเขามีนามว่าจัสติกเป็นตัวแทนแห่งความยุติธรรมดำรงอยู่เพื่อชำระความชั่วร้ายทั้งหมดในหมู่เกาะโนเอลและนำมาซึ่งการพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรมแต่ถ้าเราถามรายละเอียดเกี่ยวกับคนที่เขากำลังตามหาผิวสีฟ้าหน้าอกบึมๆตัวเราจะบอกว่าเราเคยเห็นคนบางคนที่เรียกว่าแม่มดแห่งท้องทะเลอยู่นะที่มีลักษณะแบบนั้นน่ะจัสติกจะดีใจมากและบอกว่านั่นแหละนั่นแหละคนนั้นแหละที่เขากำลังตามหาทีนี้เขาไม่ต้องเปลี่ยนบทละครของเขาแล้วนอกจากนี้เขายังฝากข้อความไปถึงแม่มดแห่งท้องทะเลว่ากลับมารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองและหยุดซ่อนตัวสักทีตัวของเราจะถามจัสติสกลับไปว่าทำไมไม่ไปตามเธอล่ะเธออาศัยอยู่ในเกาะฟิชโทเปียไงอยู่ในซากวิหารที่พังทลายอยู่ด้านล่างน่ะจัสติสจะอธิบายต่อว่าแม่มดแห่งท้องทะเลจะสัมผัสเขาได้ทันทีที่เขาเข้าไปสู่หมู่เกาะฟิชโทเปียเขาก็แค่อยากจะให้ตัวของเรานั้นไปเตือนแม่มดแห่งท้องทะเลเฉยๆไม่ได้อยากบังคับให้เธอนั้นกลับมารับผิดชอบหน้าที่ของตนเองและแน่นอนนี่ไม่ใช่งานฟรีถ้าทำสำเร็จเขามีของดีๆจะให้ด้วยและเมื่อเรารับงานเป็นที่เรียบร้อยผมก็เดินทางไปหมู่เกาะฟิชโทเปียเพื่อเอาเรื่องราวนี้ไปบอกกับแม่มดแห่งท้องทะเลว่ามีใครบางคนกำลังตามหาเธออยู่ซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้และแม่มดแห่งท้องทะเลนั้นไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเขามาเนิ่นนานแม่มดแห่งท้องทะเลจะกระตุกคิ้วขึ้นพร้อมกับถามว่าลักษณะของคนที่ถามเนี่ยเขาเป็นยังไงกันซึ่งตัวเราจะอธิบายว่าเหมือนพวก undead เลยนั่นทำให้เธอรีบถามเราต่ออย่างรวดเร็ว
เขามักจะพูดถึงความยุติธรรมตลอดเวลาใช่ไหม
ซึ่งตัวของเราจะดีใจมากๆเลยว่านั่นแหละเขาเองทำให้แม่มดแห่งท้องทะเลนั้นนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนที่เธอนั้นจะโพล่งออกมาว่า
ชิบหายมันจบแล้วล่ะไอ้หมอนั่นน่ะมันแทบปีศาจแล้วมันมันจะมาที่นี่โอ้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
จากนั้นเธอจะเริ่มกรีดร้องโวยวายออกมาแบบหมดทรงเทพกันเลยทีเดียวท่ามกลางความตกตะลึงของเราและเทพแห่งท้องทะเลจัสติสทะลุลงมาจากซากเพดานของซากปรักหักพังแห่งนี้
ได้เป็นความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วความชั่วต้องพินาศไปเองอย่างแน่นอนและข้าคือตัวแทนของความเที่ยงธรรม
ไม่ไม่ไม่เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของข้าเจ้าว่าข้าเรื่องนี้ไม่ได้นะ
อย่ามาพูดมากเจ้าคือศูนย์รวมของความชั่วร้ายความยุติธรรมจะไม่ให้อภัยบาปของเจ้า
และเหตุการณ์กำลังจะบานปลายตัวของเราจึงวิ่งเข้าไปขวางไว้ไม่ให้จัสติสเข้ามาทำร้ายแม่มดแห่งท้องทะเลนั่นทำให้เขารำคาญเราเป็นอย่างมากจึงผลักเราไปสู่มิติที่ว่างเปล่าเหลือแค่เพียงเขากับแม่มดแห่งท้องทะเล
โธ่ไม่นะยายตัวน้อย
ยี่พวกโง่ข้าถามพวกเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยคิดบ้างไหมว่าเรื่องที่พวกเจ้าก่อทำให้ข้าลำบากแค่ไหน
ข้าขอโทษ
จะให้ข้าถล่มทั้งเกาะของเจ้าทิ้งเลยไหมคิดจริงๆหรือว่านี่คือบ้านของเจ้า
รู้แล้วขอโทษไงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ลืมมันไปซะเถอะยังไงก็ตามมีคนช่วยจัดการความรับผิดชอบในส่วนของเธออยู่นี่เธออยากจะทำตัวเฮงซวยโยนภาระหน้าที่ให้กับคนอื่นก็ตามใจ
ก็ได้ตกลงตกลงข้าจะไปขอโทษเธอด้วย
แล้วก็จำไว้ให้ดีครั้งต่อไปข้าคือตัวเอกของเรื่องนี้และเจ้าจะต้องทำตามทุกอย่างที่ข้าสั่งทั้งหมดเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
จากนั้นจัสติสจะปล่อยเรามาจากมิติที่ว่างเปล่าตัวของเราจะวิ่งประชันหน้าจัสติสอีกครั้งแล้วตะโกนว่าเราจะไม่ปล่อยให้จัสติสนั้นทำอะไรแม่มดแห่งท้องทะเลเป็นอันขาดเทพแห่งความเที่ยงธรรมจะหันมามองเราและกล่าวว่า
นักผจญภัยจิตใจดีเช่นเจ้าสมควรได้รับสิ่งนี้
เขาจะหยิบอุปกรณ์เวทมนต์ประหลาดประหลาดที่คล้ายรีโมทบางอย่างออกมาให้กับเราพร้อมกับบอกวิธีการใช้งานว่า
นี่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์พระธาตุในตำนานของวิสุชนเพียงแค่ตะโกนออกมาต่อต้านความชั่วร้ายชิกบูมบูมบูมความยุติธรรมจะเกิดขึ้นทันที
เมื่อสิ้นเสียงคำอธิบายการใช้งานเขาและแม่มดแห่งท้องทะเลก็อันตรธานหายไปอย่างฉับพลันทิ้งเอาไว้แค่ความงุนงงของตัวเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พร้อมกับอาวุธที่เปี่ยมไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์การใช้งานอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้เพียงแค่เล็งเป้ากดใช้งานชิกะบุ๋มบูมบูมเราจะได้เห็นตอร์ปิโดสามลูกหล่นมาจากฟากฟ้าดูไปดูมาความยุติธรรมของจัสติสมันแปลกๆอยู่นะเหมือนมันจะเริ่มกาวๆยังไงก็ไม่รู้ ผมเดินทางกลับไปที่เมืองโนเอลเห็นภารกิจบางอย่างขึ้นที่บ้านของแม่หมอซึ่งเมื่อเราลองเข้าไปสำรวจดูจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตสองอย่างที่ทรงพลังและอีกหนึ่งมนุษย์กำลังปรึกษาอะไรบางอย่างกัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่บทละครที่ข้าเขียนเอาไว้นี่นา เราไม่ได้เตรียมกันไว้แบบนี้
แม่งเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมท่านเป็นนักแสดงที่ห่วยแตกขนาดนี้ท่านจัสติสเห็นไหมว่าเราต้องปรับบทให้เหมาะกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ กับตัวละครที่น่าขยะแขยงที่คุณพยายามจะเป็น และดูสิ่งที่ท่านเพิ่งจะทำไปครั้งล่าสุดสิ
เท่จะตายความยุติธรรมมาถึงโลกแล้วและนั่นคือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่
ไอการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของท่านและลูกน้องของท่าน เกือบจะฉีกมิติได้เป็นเสี่ยงๆไปแล้ว รู้ตัวไหม
เห็นเห็นกันอยู่เป็นเพราะพลังของข้าโลกยังคงความยุติธรรมและสันติภาพต่อไปได้
ใช่ ถูกเลยล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังพยายามเต็มที่ที่จะเปลี่ยนบทละครโง่ของท่าน ให้กลายเป็นสคริปต์ที่ปกติที่คนทั่วไปสามารถเสพได้ เพื่อให้ท่านดูดีอย่างที่ท่านควรจะเป็นจริงๆ
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังไม่เอาไม่เอาไม่เอาแกเสียมารยาทมากที่แก้บทละครสร้างตำนานของคนอื่นแกตัดตอนที่สนุกที่สุดของเรื่องนี้ไปเลยการสืบทอดและการเปลี่ยนแปลงไง
ให้ตายเถอะไม่เลยจะเชื่อเลยว่าท่านจะสมองเน่าไปถึงจิตวิญญาณขนาดนี้ ท่านไม่แม้แต่จะเหมือนจะเข้าใจด้วยซ้ำท่านไม่เข้าใจอะไรเลย ดูที่ท่านเขียนบทละครสร้างตำนานของตัวเองสิ แก้แค้นแบบดราม่าอย่างนี้เนี่ยนะพนันได้เลยหากเรื่องราวนี้ถูกเล่าขานกันต่อไปแล้วก็ตำนานของท่านจะถูกล้อเลียนไปอีกเป็นพันๆปีแน่
ไร้สาระถึงเวลานั้นนักบุญก็ถูกเลิกนับถือไปแล้วเหลือแค่เรื่องของข้าการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่แห่งความยุติธรรม
ฉันละสงสัยเหลือเกินท่านจัสติสท่านเคยถามคนของท่านไหมว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับตำนานของท่าน
ไร้สาระความยุติธรรมไม่จำเป็นต้องถูกคัดกรอง
โอเค ฉันฟังมาเยอะแล้ว ขอฉันดูหน่อย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ
หลังจากที่แม่มดแห่งท้องทะเลอ่านจบก็โยนบทละครนั้นไว้บนโต๊ะอย่างหัวเสีย อย่าว่าแต่แม่มดแห่งท้องทะเลสงสัยเลย ตัวของผมเองก็สงสัยไม่แพ้เธอหรอกก็เลยขอแอบดูด้วยแล้วกัน ซึ่งสคริปต์บทละครที่เขาเขียนเพื่อสร้างตำนานของตัวเองนั้นเลวร้ายถึงขั้นขีดสุด เรื่องราวบทละครที่จะสร้างตำนานของจัสติสนั้นมีแค่พ่อเจ้าฆ่าพ่อข้าข้าก็เลยต้องไปฆ่าพ่อเจ้าและเจ้าก็ต้องมาฆ่าข้าพอข้าตายลูกของข้าก็ต้องไปฆ่าเจ้าจากนั้นพอเจ้าตายลูกของเจ้าก็จะมาฆ่าลูกข้าจากที่อ่านผ่านๆสรุปมาประมาณนี้เพิ่มเติมคือความเขียนแบบไม่รู้เรื่องของเขาด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ทำให้ผมได้รับรู้ว่าสามคนนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นแฟ้นแน่นอนแต่พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นั้นผมเองก็ไม่แน่ใจและการเดินทางผมก็คงจะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดหรือมีการนำเสนอเนื้อหาที่รุนแรงเกินขอบเขตการรับได้ก็ขออภัยณที่นี้ขอขอบคุณสมาชิก member ที่ช่วยสนับสนุนผมให้สามารถสร้างคอนเทนต์ได้อย่างที่ผมนั้นอยากจะทำมากที่สุดขอบคุณจริงๆครับและสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัปโหลดหรือการ live streaming นอกจากนี้เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะ